พบกับบรรยากาศวัยรุ่นทำรถครับผม
ของใครแปด ชื่ออะไรครับพี่
สักวิซา เหยียนสันเทีย
หลังนู้นครับ
ทำได้ อย่างไหมครับไม่
รูด
พอแล้วโอ้แน่นแล้ว
ย้ำน็อตครับ
ทำไมเนี่ยข้างบนด้วย ทำดูหน่อยว่ามันได้มั้พี่ใช่
ไข่อะ
ใครวะ พี่ต้องใส่น็อต
โอ้คล้ายหลายตัวเนาะ
แม่น
คล้ายหลายเด้ ตอนมีจังหวะหมุนหลายอยู่
ข้างบนเลยพี่
มันขันสามรอบเลยแน่นแล้ว
แน่นแล้วแน่นแล้ว
ข้างบนเลย
พยายามแล้วฝั่งนู้นน่ะ
เดี๋ยวฟังนั่น
เนี่ยถ้าใช่นี่ดีอ่ะถ้าไม่อยากให้น้ำมันดันอ่ะ ต่อนี่ลงไปข้างล่างให้มันต่ำลง
ต่อนะ
สายยาง ให้มันต่ำลงไปให้นี่โค้งไปเลย
มาดัน
หมายถึงน้ำดันฝาเนอะ
น้ำจะออกรูระบายไง
นี่ขันยัง
แล้ว นี่หลุดอ่ะ หลุดกอดอ่ะ ดีตัวเฮียหลุดคาอยู่นี่สัตว์ที่ไม่หายอ่ะ ไอ้เสียพวกวันนั้นเอสไปอุดรอ่ะ ที่ปอดมันหลุดแหม
ปอดเลยปอดเลยครับครู
ที่อุดแหมที่อุดรูแหม มันนิ่มเนาะไอ้เฮียวิ่งร้อนยิ่งนิ่มเนาะ
ผมใส่3 เส้นแม่งหลุดเลย
อันนี้คอลีที่สั้นใช่ไหมเนี่ย ใช่คอลีสั้นไหมเนี่ย
เปลี่ยนไหม
เขาหลีดแล้ว
อืม หัวไง
ปั๊มมันเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ส่วนอันนี้หัวใหญ่พี่เนี่ย
ฮะ
อันนี้หัวแบบไฟกวงแจกใช้ได้ดีๆนี่บ่
ถ้ามีอ่ะมีอ่ะ ระวังระวังลูก ตัวบิ๊ก
ตึงพอตึงพอ
เนี่ยมาเลยนะ
อาจารย์นี่รีวิวกล่อง ชมพูมีวัดโวลต์ด้วยอาจารย์
นั่นละ
ขวายมาร์คเขาไม่ได้เจาะมาเลยเนี่ย ดูตรงเนี้ย
ใช่ปะ
โอ
เออโคตรเฟี้ยว้อ่ะ
มีเผือกมีอย่างนั้น
อันนี้เสนอเลยอาจารย์
ครับ
มันต้องมีอาจารย์
เป็นกล่องไฟที่มีต
วัดโวลต์
ัวเลขบอกวัดความต่างศักย์ไฟฟ้าครับ
นี่เลย
วัดโวลต์แหละพูดง่ายๆ
วัดความร้อน วัดโวลต์
อันนั้นก็คือวัดอุณหภูมินะครับ เทอร์โมมิเตอร์นะครับเป็นตัวเลข องศาเซลเซียสนะครับหน่วย 47 ค่อนข้างอุ่นๆ
นี่จะเรียกว่ากล่องหลับไม่หลับ
ตัวใหญ่นี่นะมันเป็น
แผ่นชาร์จตัวนั้นน่ะ
ต้นย้ายใหม่ดิ
เอาตอนแรกมันอยู่ไหนอ่ะ
แต่ก่อนมันอยู่นี่ค่อยทางนี้
แผ่นชาร์จใหม่ด้วยนี่
ซื้อใหม่เบิกใหม่ก่อนไปใส่
กล้องเก่าอยู่ใส่ว่า
พอเขียนไปแล้วพอบอกว่าบเก็บไปเขียนแล้ว
ขึ้นหิ้งเลยจะกล้องเลยนี่
เรียก
ว่ามันสามกล้องสี่กล้องเลยดิ
อัน นี้ไง3 วันพอดี
หลุดข้างตัวใส่กล้องเกิน
ทำไม
ค่อยจังหวะ
ย้อนคำเดียวเลย
เป็นยางแหน่เป็นยางหลังให้แหน่
แล้วอะไรให้หยังถอดหลังให้หยัง
อันนี้ค่อยก็จะเช็ดอะไรของค่อยอย่างนี้แหละพี่
เช็คเรื่อยๆ
ย้อนคำเดียวเลย ย้อนเข้ามาลึกไหมจ๊ะ
พบกับ Bridgestone Backlack BT 39ครับ เบิร์ก
เป็นนะทอแดงมันหลายแล้วนะไอเด็กมึงนุ่นนี่นะ
ต้องไล่ด้วยเท้านะครับ ป้องกันขอบ มีรอย ตึ๊บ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 สวยครับ
นี่เบอร์อะไรวะพี่ เครื่องไหมเบอร์เท่าไหร่วะ
เครื่องอะไร
14เลย
เครื่องอย่าง
ครับเครื่อง
มันโหลดโคตรโหดเลยเฮีย
14วะ
บ้าเขามาขันตัวเมียตัวนั้นมาขันอย่างตัวผู้
รั่วเลยพี่
เอาเงี้ยอันนี้นอนได้มากไหมเนี่ยปฏิภาณ
แต่ว่า โอ้โห โอ้ทางเลย
แม้นว่าความเจ็บ ยางขึ้นบนเนี่ยพี่
เอามาเซ็งเอามาเซ็งการตาท่าเลย
ได้ เออทำไมนั่งคุยกัน เอา ไม่เห็นว่าอะไรด้วยล่ะ เอา ตัวเองว่างสิ
ว่าคือสุดลูกคือห้องสุพรรณเหรอ
ว่างคุยกันเนาะ
มันเอาตัวหน่อยตั้งล่อนาขึ้นด้วยล่อนาเชือดขึ้นยกขึ้นก็สร้าง
รับไปได้ไหนได้
เนี่ยเดี๋ยวยกตัวนาขึ้นด้วยเดี๋ยวให้ดูพันน่ะ ล่อนาขึ้นล่อนาขึ้น
ไม่รู้จักตอนอ่ะ
ล่อนาขึ้น โอ้ ล่อนาขึ้นอีก
เอา
โ
เอา
โย่
เอาเป็นยางอะไรเดี๋ยวเราที่เด็ดไปนี่
ก็เตือนเหรอ
แรกๆอ่ะ
พูดเคียงมาพูดเลยขอพูดไหนวะ
แล้วก็ตัวนี้โรงงานนี่ให้ไปเยี่ยวต่างหากเนี่ยแต่ก็ตัวต่างหากเนี่ย
เรียกกันตัวเนาะเขาบอกจัดแถวปั๊บ
ในโรงงานเหรอพ่อเนี่ยแต่หาอยู่ทำไม ปอบขามาตั้งแต่ออกห้อง